เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานมหกรรมสินค้าแม่และเด็กแห่งอาเซียนนะคะ Kind + Jugend ASEAN 2024 ที่แรกและที่เดียวในภูมิภาคอาเซียนนะคะสำหรับโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บนเครือข่ายผู้ประกอบการชั้นนำทั่วโลกกว่า 300 แบรนด์ 150 บริษัท ให้ผู้เข้าร่วมงานนะคะได้พบกับสินค้าและก็นวัตกรรมนำเทรนด์จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมไฮไลท์ส่งเสริมเพื่อโอกาสทางการค้านะคะกับโปรแกรมจับคู่ธุรกิจ Business Matching Program เวทีสัมมนากลยุทธ์การขายสินค้าแม่และเด็ก Trend Forum และการประกวดสุดยอดสินค้านวัตกรรมนะคะ Innovation ASEAN Award อีกทั้งยังพร้อมเปิดโอกาสนะคะให้ครอบครัวยุคใหม่ ได้ร่วมซื้อสินค้าคุณภาพภายในงาน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 เมษายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ห5 ถึง ห6 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณแมสเทียคูเปอร์นะคะกรรมการผู้จัดการและรองประธานโคโลนเมเซ่ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พร้อมด้วยคุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะประธานกรรมการหอการค้าไทย ดร.ดวงเด็ดย้วยความดีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายอุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาชาติสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน และคุณดวงดาวขาวเจริญนะคะรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมให้เกียรติเข้าร่วมเปิดงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัชรากองแก้วนะคะ ผู้จัดการโครงการอาวุโสบริษัทโคโลเมเซ่ประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานวันแรกเราเปิดแล้วนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการจัดงานมหกรรมสินค้าแม่และเด็กแห่งอาเซียนนะคะ Kind + Jugend ASEAN งานเดียวงานแรกในอาเซียนนะคะ ที่รวมสินค้านวัตกรรม แบรนด์กว่า 300 แบรนด์จากทั่วโลกนะคะ การจัดงานในปีนี้นะคะ เรามีการส่งเสริมผู้ประกอบการด้วยการจัดเวที เจรจาทางธุรกิจนะคะ ด้วยการมีการใช้แอปพลิเคชันในการนัดหมายล่วงหน้านะคะสำหรับกลุ่มผู้ซื้อที่เป็น trade นะคะที่มองหาสินค้านวัตกรรมจากทั่วประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะโซนอาเซียนนะคะแล้วก็และนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการประกวด Innovation Award นะคะสินค้าที่ได้รับการคัดเลือกในเรื่องของ สินค้าที่มีการดีไซน์นวัตกรรมนะคะที่ล้ำๆแล้วก็เรื่องอรรถประโยชน์ที่ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะคะ งานของเรานะคะปีนี้จัด 3 วันนะคะ ตรงกับวันที่ 25 ถึง 27 นะคะเมษายนนะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะฮ5และฮ6คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถมาเดินเยี่ยมชมงานหรือแม้กระทั่งช็อปสินค้าได้ตั้งแต่ ช่วงบ่ายของวันศุกร์นะคะเลิกงานมาได้เลยรวมกระทั่งถึงวันเสาร์นะคะเรียนเชิญค่ะโปรโมชั่นดีๆก็ ผู้ประกอบการทุกรายก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่าง รวมกระทั่งสินค้าใหม่ๆ ที่มาช็อปได้ก่อนที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ
และในปีนี้นะคะยังได้รับความร่วมมือจากบริษัท Baby Primo นะคะบริษัทผู้ผลิตผ้าอ้อมจากใยไผ่แบรนด์ Evelyn Baby นะคะเข้าร่วมออกบูธและก็แสดงสินค้าภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
คือแบรนด์ของเราเนี่ยเราก่อตั้งมาประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำสินค้าแม่และเด็กนะคะโดยที่เราจะมีproduct range เนี่ยค่อนข้างกว้าง ทั้งกลุ่มของใช้จำเป็นสำหรับเด็กแรกเกิด พวกผ้าอ้อมผ้าห่อตัวนะคะผ้าคลุมให้นมต่างๆนะคะ ผ้าพัดบ่าเราก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเครื่องนอนนะคะ กลุ่มเครื่องนอนของเราก็จะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่งถึงเด็กโตเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะ base ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยด้วยผ้าใยไผ่กับผ้า Tencel ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นผ้าที่เป็น generation ใหม่นะคะ เมื่อก่อนเราจะรู้จักผ้าในนามของผ้า cotton อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่า cotton มันก็จะเป็นผ้าแบบเดิม ซึ่งเราได้มีการพัฒนาแล้วก็ develop ผ้าของเราขึ้นมาเองนะคะ เป็นโดยใช้เส้นใยเป็น bamboo กับเส้นใย Tencel นะคะ ซึ่งเนื้อผ้า 2 อันนี้ค่ะ มันจะนุ่มมากกว่าปกตินะคะเราก็จะเหมือนกับว่าเหมาะสมกับเด็กแรกเกิด แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของผ้าใยไผ่และผ้า Tencel เนี่ยเขาจะมีสาร antibacteria ในตัว จะทำให้ผ้าเนี่ย ไม่มีการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับชื้น ใช่ค่ะ มันก็เลยจะเป็นผ้าที่เหมาะสมสำหรับการมาทำผลิตภัณฑ์ของเด็กแรกเกิดค่ะ ก็ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับเรื่อง ความปลอดภัย ความสะอาดสะอ้านแล้วก็ความที่จะแบบนุ่มละมุน ที่จะเหมาะสมกับเด็กแรกเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนแบรนด์เราก็ทุกอย่างเนี่ยของเราจะตอบโจทย์ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งเนื้อผ้าที่เมื่อกี้อธิบายไปว่ามันเป็นเนื้อผ้าที่เราผลิตขึ้นมาเป็นสเปคของเรานะคะแล้วก็มันจะนุ่มละมุนผิว แล้วก็เหมาะสมสำหรับเด็กแรกเกิด แล้วก็เวลาที่เราออกแบบสินค้าของเราต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เราพยายามที่จะ ทำให้ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่รุ่นยุคใหม่นะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การใช้งานก็คือจะทนทานใช่ค่ะ จริงๆเราก็อยากที่จะขยายแล้วก็เหมือนกับ educate ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตระหนักถึง ความสำคัญแล้วก็เหมือนคุณสมบัติที่ดีของผ้าใยไผ่และผ้า Tencel นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นผ้า generation ใหม่เนาะเราก็พยายามที่จะแบบให้คุณพ่อคุณแม่ได้อ่านมาสัมผัสออกบูธให้มาสัมผัสมา แล้วเราก็จะได้อธิบายว่ามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็คือสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมของเราได้ที่ www.evelynbaby.co.co นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถทักไปที่ Line @evelynbaby ได้เลย แล้วก็เราจะมีหน้าร้านที่พารากอนค่ะ ก็คือสามารถไปที่ชั้น 3 แผนกเด็กอ่อนพารากอนได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ kindandjugend.asia ได้เลยนะคะ